ตอนนี้คือมันหล่อมันเหมือนมันเหมือน Wonderful Tonight เพราะว่าดนตรีมันบาง แต่เนี้ยเพราะมันถ้าดนตรีมันมีขนาดเนี้ยลองหาอีกนิดนึง เนื้อเพิ่มเนื้อเสียงเข้าไปอีกนิดนึงสิป่ะ
ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา
ถ้ามันเป็นอันนี้ได้ไหมผ่านมา นึกไม่ดี
ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา ไม่น่าได้
ไม่ควรใช่ไหม
มาเธอได้ทำ
ระวังอย่ายืดอย่ายืดไปนะ
เธอได้ท
ฉันว่าเมื่อวานแกร้องในห้องแกก็ร้องได้นะแกไม่จะต้องถามฉันเลยเนี่ย
ำถามเพราะว่านี่พึ่งความหวังไว้ที่ครูนิดเลย ตอนหลังสุดเนี่ย
ป่ะ
ยัง
ยังอ้าว
ดนตรียาว ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา เธอได้ทำให้ชีวิตฉันมีคุณค่า ค่า
หล่อไปไหมหล่อไปไหม
โอ้เพลงเขาหล่อนะคุณเวลาที่เปลี่ยนไป ใจของเธอก็เริ่มห่างออกไปช้าๆอยากจะมีคำบางคำอยากบอกเธอไม่จะไป
โบ๊ทถ้าโบ๊ทยังไม่สาดตั้งแต่ทีแรกล่ะร้องแค่แค่ปกติเหมือนร็อกธรรมดาที่ยังไม่
มีคำบางคำอยากบอก
แต่ว่าร็อกนะ
ไป
ไม่ถึงว่าเน้นเหมือนเดิม แต่แค่ยังไม่สาดเสียงแบบ
ยังยังครับยัง
แกก็ร้องจริง ๆ ให้ดูหน่อยสิทำให้
เอาเมื่อกี้สาดเหรอครับ
ใช่
จริงเหรอ
อีกที คือเหมือนกับว่า
คุณนี่เคยฟังของพี่คิวร้องป่ะ
เคยฟัง
เขาก็ร้องท่อนแรกหล่อไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงแต่ว่าหมายถึงว่าคืออย่าให้มันต่างกันมาก ระหว่างระหว่างท่อน A กับท่อนฮุกเมื่อกี้มันฟังดูเหมือนคนละเสียงกันอะคือในไลฟ์เขาร้องแบบนั้นเลยเขาแบบขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยแต่เธอไม่ต้องขนาดนั้นคือค่อยๆไล่มันไปให้มันแบบ ให้ค่อยๆไปตอนท้ายที่มันสาดดีกว่า ขออีกทีนะ
ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา ก็เพราะเวลาที่ผ่านมา เธอได้ทำให้ชีวิตฉันมีคุณค่า แต่เมื่อเวลาได้เปลี่ยนไป ใจของเธอก็เริ่มห่างออกไปช้าๆอยากจะมีคำบางคำอยากบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร
บอสบอสลืมหายใจ บอสลืมหายใจ อยากจะมีคำบางคำ
อันนี้เอาท่อนนี้เอา
ไม่จากไป
เอาแบบว่า
ให้เธอได้รับรู้
เอา soft เลยใช่ไหมครับ
แบบเมื่อกี้แต่แค่ต้องหายใจหลังหลังอันเนี้ยเมื่อกี้ไม่หายใจแล้วตรงนี้มันจะไม่ไม่พอลมมันไม่พอ
อยากจะมีคำบางคำอยากบอกให้เธอไม่จากไปอยากบอกให้เธอได้รับรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังเดินไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรั้งนานนานไว้ไม่อยากให้เธอไม่จนนาทีสุดท้าย
แล้วก็เพราะฉัน
ฉันก็รู้ฉันฉันและฉัน
ลองดูสิฟังดนตรี ไปตรงนู้นเลยก็ได้นะ
เปลี่ยนไป ใจของเธอก็เริ่มห่างออกไปช้าๆอยากจะมียัง
เฮ้ย
เอ้า ผิดทั้งคู่ จะมีคำบางคำอยากบอกให้เธอ
หายใจ
อยากบอกให้เธอได้รับรู้ฉันนั้นรักเธอเท่าไรแต่ว่าเวลามันยังได้ไปสู่ความจริงที่ปวดใจอยากจะรั้งเธอไว้ในนาทีนาทีสุดท้าย ฉันก็รู้สักวันต้องจบลง
ยังหนักอยู่นะแต่ว่าแค่ไม่
และชีวิตก็คงกลับไปเหมือนเก่า
อ่ะ
ยื้อฉันยื้อไม่ให้เธอจากไป จะช่วยรั้งไว้เธอให้เธอไม่ไปจาก
เนี่ยอันนี้แรงไปร้องเพราะ
รั้งเอาไว้ให้เธอไม่ไปจากเรา
ๆนี่แค่นี้เอง
ตัวอะไรอ่ะ
A flat
ยาก
เออร้องสิจะชุดรั้งเอาไว้
จะช่วย